วันอังคารเปิดแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมไทยอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ไปกับ TDRI
กลับมาสู่ช่วงที่2กับช่วงของ TDRI นะคะ วันนี้เราคุยกันกับนักวิจัยของ TDRI กับอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นโจทย์สำคัญของสังคมเลย ก็คือเรื่องของการดูแลผู้พิการให้เข้าถึงบริการต่างๆนะคะ ก็ต้องบอกว่าในบ้านเราเนี่ยจำนวนประชากรที่เป็นผู้พิการมีความต้องการพิเศษเนี่ยมีจำนวนเป็นหลักล้านคนเลยนะคะ ซึ่งจริงๆรัฐบาลก็มีนโยบายต่างๆออกมามีโครงการสวัสดิการสนับสนุนต่างๆออกมา แต่ว่าปัญหาใหญ่ที่ทางทีมวิจัยของ TDRI พบเนี่ยก็คือยังมีผู้พิการที่ตกหล่นจากระบบอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ ดังนั้นวันนี้เรามาคุยรายละเอียดเรื่องนี้กันกับนักวิจัยของ TDRI คุณภาคภูมิจตุพิธพรจันทร์ นักวิจัยนโยบายด้านการพัฒนาอย่างทั่วถึงของ TDRI นะคะ คุณภาคภูมิคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปวินมัยสวัสดีท่านผู้ฟังด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ คุณภาคภูมิคะ วันนี้คุยกันถึงเรื่องของผู้พิการแล้วก็นโยบายต่างๆที่จะเข้าไปช่วยเหลือผู้พิการนะคะ พูดถึงจำนวนผู้พิการในบ้านเราเนี่ยค่ะ ตอนนี้เนี่ยตัวเลขเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมขอบคุณครับ ก่อนที่อาจจะตอบคำถามนะครับผมขออนุญาตบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับความพิการเนี่ยมันมีความซับซ้อนแล้วก็มีความหลากหลายมิตินะครับ
ค่ะ
ความพิการเนี่ยมันมีแบ่งออกเป็น3มิติใหญ่ด้วยกันนะครับก็คือว่ามิติแรกเป็นความบกพร่องทางร่างกายครับอย่างเช่นการแขนขาดขาขาดนะครับหรือว่าระดับ IQ นะครับ
ค่ะ
มิติที่2นะครับคือความสามารถในการทำกิจกรรมครับกิจกรรมก็อย่างเช่นการเดินนะครับการออกไปนอกบ้านการพูดคุยนะครับส่วนที่3เนี่ยคือความพิการในการมีส่วนร่วมในสังคมนะครับอย่างเช่น การมีส่วนร่วมในชุมชนการมีส่วนร่วมในโรงเรียนนะครับหรือว่าการทำงานครับฉะนั้นแล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยจำนวนคนพิการนะครับขึ้นอยู่กับเกณฑ์และก็วิธีการประเมินเลยครับ ถ้า
อืม
เรายึดตามผลการสำรวจความพิการนะครับ ของสำนักงานสถิติแห่งชาติในปี 60 เนี่ยครับซึ่ง เขาใช้ในเรื่องความสามารถในการทำกิจกรรมพื้นฐานนะครับอย่างเช่นการเดินการพูดการฟังนะครับตัวเลขคนพิการเนี่ยก็จะอยู่ที่เกือบ 3.7 ล้านคนนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะนับรวมเอาคนที่มีความพิการ ประเภทอื่นๆนะครับในมิติอื่นๆหรือว่าคนที่มีความพิการค่อนข้างน้อยเนี่ยตัวเลขคนพิการก็จะสูงขึ้นน่าจะค่อนข้างมากเลยนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ ทีนี้ก็อยู่ที่ว่าจะนับเอาเป็นนิยามแบบไหนสำหรับความพิการที่มี3มิติด้วยกัน
ใช่แล้วครับ
ค่ะ ทีนี้ถ้าดูรวมๆแล้ว จำนวนมากที่สุดเลยของกลุ่มผู้พิการนี่จะมีสักประมาณเท่าไหร่คะถ้านับเป็น3กลุ่มเลยอะค่ะ
จริงๆไม่สามารถตอบตัวเลขได้แน่ชัดนะครับแต่คิดว่าน่าจะต้องมากกว่า
ค่ะ
น่าจะมากกว่า4 ล้านขึ้นไปครับ
อืมค่ะก็ประมาณ4ล้านคนขึ้นไป
ครับผม
ค่ะ ดังนั้นถ้าเราคิดตัวเลขแบบนี้ก่อนแล้วก็มีเกณฑ์นับความพิการอย่างที่คุณภาคภูมิเล่าให้ฟังนะคะพอมาดูนโยบายต่างๆหรือว่าความช่วยเหลือต่างๆสวัสดิการที่รัฐจะช่วยเหลือดูแลผู้พิการเนี่ยค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับนโยบายในบ้านเรา
ครับผมในแง่ของสวัสดิการนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูตามตัวบทกฎหมายนะครับก็จะพบว่า ตามกฎหมายเนี่ยรัฐมีการจัดสวัสดิการให้กับคนพิการอย่างครบถ้วนนะครับตามอนุสัญญา ว่าด้วยสิทธิคนพิการ CRPD นะครับซึ่งเป็นกฎหมายระหว่างประเทศนะครับแต่ว่าอันนี้คือตามตัวบทกฎหมายนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงหรือในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยมันยังมีปัญหาอยู่ค่อนข้างมากนะครับ
อืม
ครับก็คือปัญหาแรกเลยเนี่ยก็คืออย่างที่เราทราบกันแล้วว่าการที่เราคนพิการเนี่ยจะได้บริการเนี่ยเขาจะต้องขึ้นทะเบียนเป็นคนพิการแล้วก็ได้รับบัตรคนพิการก่อนใช่ไหมครับตรงนี้ก็จะมีการตกหล่นแล้วขั้นที่1ครับ
ค่ะ
ในขั้นถัดมานะครับหลังจาก คนได้บัตรคนพิการมาแล้วนะครับก็ยังมีปัญหาอื่นๆอีกนะครับปัญหาในเรื่องของการเข้าถึงบริการต่างๆที่เขา ควรจะได้รับนะครับ ถ้าเราดูจากการสำรวจของสำนักงานสถิตินะครับเราก็จะพบว่า สวัสดิการที่คนพิการต้องการนะครับแต่ยังไม่ได้รับเนี่ยอันดับหนึ่งเลยก็คือเรื่องของผู้ช่วยคนพิการนะครับ ซึ่งเขามีหน้าที่ช่วยเหลือคนพิการในการทำกิจวัตรประจำวันต่างๆนะครับ แล้วก็อีกบริการหนึ่งเนี่ยที่ยังมีปัญหา ในเรื่องการเข้าถึงก็คือการช่วยเหลือทางการศึกษานะครับ เมื่อสักครู่ผมพูดในเรื่องของการเข้าถึงไปนะครับ
ค่ะ
ปัญหาอีกด้านหนึ่งก็คือ ปัญหาในเรื่องของคุณภาพของบริการนะครับหรือว่าระดับของสิทธิประโยชน์นะครับถ้าผมยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆเลยนะครับก็อย่างเช่นเบี้ยคนพิการนะครับ ที่ตอนนี้ครับให้เพียงแค่เดือนละ800 บาทต่อเดือนนะครับ
อืม
คุณปวินามัยคิดว่า800 บาทต่อเดือนนี่น่าจะพอใช้อยู่ได้ไหมครับ
ไม่พอแน่ๆ800 บาทต่อเดือนนี่ยากมากเลยตกวันหนึ่งก็ไม่ถึง30 บาทนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
หลายๆงานวิจัยก็พบเช่นนั้นครับบางงานวิจัยนะครับได้เสนอไปถึงว่าควรจะอยู่ที่หลายพันบาทนะครับเพราะว่าคนพิการเนี่ยจริงๆเขามีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่าเราที่เป็นคนทั่วไปด้วยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับนอกจากนี้ก็ยังมีปัญหาในเรื่องคุณภาพการศึกษาเลยนะครับ ถ้าในคนพิการ100 คนเนี่ยครับมีแค่ไม่ถึง10 คนนะครับที่เขาจบมัธยมปลายหรือขั้นสูงกว่านะครับ ซึ่งสาเหตุหลักเลยเนี่ยก็คือการที่ครอบครัวของเขาเนี่ยครับกังวลนะครับไม่อยากให้ลูกไปเรียนเนื่องจากกลัวว่าจะเข้ากับเด็กคนอื่นไม่ได้หรือว่าถูกรังแกครับ
อืม ค่ะก็เรียกว่ามีปัญหาอยู่หลายเรื่องหลายมิติเลยนะคะตั้งแต่ที่เล่าให้ฟังอันแรกเลยก็คือเอาแค่เรื่องของบัตรผู้พิการก่อนเท่ากับว่าผู้พิการเนี่ยจริงๆจำนวนที่มีอยู่เนี่ยอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่มีบัตรผู้พิการเอาตรงนี้ก่อนว่าทำไมผู้พิการเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงบัตรผู้พิการได้ทุกคนคะ
ครับ ในเรื่องนี้ครับก็จะมีปัจจัยสำคัญอยู่หลายๆอย่างนะครับโดยปัจจัยที่สำคัญที่สุดเลยนะครับซึ่งพบจากการสำรวจนะครับหรือว่างานวิจัยของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เลยก็คือในเรื่องของ เกณฑ์การประเมินความพิการนะครับเพื่อออกบัตรคนพิการ ซึ่งในเรื่องนี้สามารถแบ่งออกมาได้เป็น2ประเด็นย่อยนะครับ ในประเด็นแรกเลยเนี่ยก็คือว่าการประเมินของเรานะครับใช้ ข้อมูลความบกพร่องทางการแพทย์นะครับเป็นหลักใหญ่เลยในการตัดสินว่าใครจะได้รับบัตรหรือไม่ได้รับบัตรนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยความพิการเนี่ยมันมีหลากหลายมิตินะครับมันมีมากกว่าความบกพร่องนะครับ ถึงจะมีการประเมินความสามารถในการทำกิจกรรมบ้างนะครับก็มีเพียงแค่เป็นส่วนน้อยมากๆนะครับ แล้วประเด็นย่อยที่2ถัดมานะครับก็คือการที่
ค่ะ
กฎหมายของเรานะครับกำหนดว่าคนพิการเนี่ยที่จะจดทะเบียนได้จะมีเฉพาะคนพิการ7ประเภทเท่านั้นนะครับอย่างเช่นคนพิการทางสายตาคนพิการทางการได้ยินนะครับซึ่งปัญหา2อันนี้ครับเมื่อรวมกันแล้วเนี่ยก็จะส่งผลให้ คนที่เขาไม่ได้มีความบกพร่องนะครับหรือไม่ได้มีโรครุนแรงในกลุ่มความพิการ7ประเภทนะครับไม่สามารถขึ้นทะเบียนคนพิการได้นะครับทั้งที่ความเป็นจริงแล้วนะครับหลายๆคนเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีความบกพร่องหรือโรครุนแรงในกลุ่มความพิการด้านใดด้านหนึ่งโดยเฉพาะนะครับแต่ว่าถ้าเขามีความบกพร่องในหลายๆด้านแต่อาจจะเป็นด้านละนิดด้านละหน่อยอย่างนี้ครับมัน
อืม
ก็จะสามารถส่งผลให้เขามีข้อจำกัดในการใช้ชีวิตได้ไม่น้อยเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้ผมอาจจะขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
สมมุติว่าถ้าเราเป็น คนตาบอดหนึ่งข้างนะครับซึ่งคนตาบอดหนึ่งข้างเนี่ยตามเกณฑ์ไม่สามารถขึ้นทะเบียนเป็นคนพิการได้นะครับเพราะว่าไม่ผ่านเกณฑ์ ผู้พิการทางสายตานะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย คนคนนี้เขาอาจจะมีความบกพร่องอื่นๆร่วมด้วยนะครับอย่างเช่นเขาอาจจะเป็นคนหูตึงด้วยเล็กน้อยนะครับอาจจะมีโรควิตกกังวลและตื่นตระหนกนะครับและเขาอาจจะมีเผชิญกับปัจจัยแวดล้อมอย่างเช่นครอบครัวที่มีทัศนคติที่อาจจะไม่เหมาะสมนะครับก็อาจจะทำให้คนคนนี้นะครับ
อืม
ไม่สามารถ ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างเท่าที่ควรนะครับ ครับผมอันนี้คือเหตุผลหลักข้อแรกนะครับก็คือในเรื่องของเกณฑ์การประเมินนะครับ
อืมค่ะ
จริงๆยังมีอีกเหตุผล หลายๆอย่างนะครับแต่ว่าผมอาจจะขอพูดอีกแค่2เหตุผลนะครับ เหตุผลอันดับ2เลยนะครับก็คือ การกลัวที่จะถูกตีตรานะครับว่าตนเองเป็นคนพิการนะครับ บางทีนะครับพ่อแม่ของเด็กพิการเนี่ยก็ไม่สามารถยอมรับหรือทำใจได้นะครับว่าลูกตนเองเป็นคนพิการก็เลยไม่ส่งลูกตนเองไปประเมินความพิการนะครับหรือบางทีเนี่ยครับตัวเจ้าหน้าที่หรือว่าแพทย์ที่ทำหน้าที่เป็นผู้ประเมินนะครับก็กลับเป็นคนที่แนะนำผู้พิการนี่แหละครับว่าไม่ควรจดทะเบียนเพราะว่าจะถูกสังคมตีตราว่าเป็นคนพิการนะครับ
อืม อืมค่ะ
ครับส่วนปัจจัยสุดท้ายที่ผมจะขอพูดถึงก็คือในเรื่องของการเดินทางนะครับ เนื่องจากว่าผู้พิการในหลายคนเนี่ยครับไม่ได้เป็นผู้ที่มีฐานะดีมากนักหรือว่าอาจจะอยู่อาศัยในที่ห่างไกลนะครับทำให้เขาเนี่ยอาจจะไม่มีเงินที่จะจ้างรถไปส่งที่โรงพยาบาลนะครับหรือว่าไม่มีคนที่ว่างพาไปจดทะเบียนครับ ก็ปัจจัยทั้ง3ประการนะครับเป็นปัญหาหลักสำคัญที่ทำให้มีการตกหล่นในการเข้าถึงบัตรคนพิการครับ
อืมค่ะก็มาจากหลายเหตุผลเลยนะคะอย่างน้อยๆ3ปัจจัยด้วยกันที่เล่าให้ฟังไปก็เลยทำให้มีผู้พิการเนี่ยตกหล่นจากระบบทีนี้พอตกหล่นจากระบบไม่ถูกนับในระบบแบบนี้เนี่ยสิ่งที่เป็นปัญหาตามมาคืออะไรคะ
ครับ ก็คนพิการที่เขาตกหล่นนะครับ ไม่ได้หมายความว่าจริงๆแล้วเขาไม่ใช่คนพิการใช่ไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยเขามีความจำเป็นที่จะต้องได้รับการช่วยเหลือนะครับแต่ว่าพอระบบเนี่ยมองไม่เห็นถึงความจำเป็นของเขาเนี่ยก็ทำให้เขาไม่สามารถ ได้รับบัตรคนพิการได้นะครับซึ่งก็ส่งผลให้เขาเนี่ยไม่ได้รับบริการต่างๆที่ควรจะเป็นนะครับซึ่ง การที่เขาไม่ได้รับการช่วยเหลือนะครับมันก็เป็นการลดโอกาสนะครับที่เขาจะสามารถมีส่วนร่วมอยู่ในสังคมของเราได้อย่างปฏิสุข อย่างปกตินะครับ
ค่ะก็เลยเท่ากับว่าตรงนี้เนี่ยเป็นปัญหาเหมือนกันก็คือจริงๆแล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากจะให้เข้าระบบจะได้มีเรื่องของการดูแลตามระบบแต่ว่าพอไม่ได้เข้าสู่ระบบเนี่ยก็เลยยังมีปัญหาตามมาเพราะว่าความพิการเนี่ยยังมีอยู่นะคะทีนี้พอปัญหาเป็นแบบนี้เนี่ยค่ะหลังจากนี้ไปเนี่ยมีข้อเสนอแนะยังไงบ้างคะที่จะดูแลผู้พิการที่ตกหล่นนะคะ
ครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยครับทาง TDRI นะครับได้มีการจัดประชุมนะครับกับหลายๆหน่วยงานรวมถึงผู้พิการเองด้วยนะครับก็มีการ
อืม
เสนอความคิดเห็นเข้ามาค่อนข้างมากนะครับ
ค่ะ
ครับ มีความคิดเห็นหลายๆอย่างนะครับที่เป็นที่ทุกๆฝ่ายมีความเห็นพ้องร่วมกันนะครับก็คืออย่างแรกเลยนะครับคือทุกฝ่ายเห็นร่วมกันว่าประเทศไทยเราเนี่ยครับในเรื่องของการประเมินความพิการเราจะต้อง ขยับนะครับคือเราจะต้องไม่อาศัยข้อมูลความบกพร่องอย่างเดียวอีกต่อไปนะครับแต่ว่าเราจะต้องอาศัยข้อมูลอื่นๆในเรื่องของการทำกิจกรรมในเรื่องของการมีส่วนร่วมนะครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการประเมินนะครับซึ่งการมีข้อมูลที่มากขึ้นเนี่ยครับก็จะทำให้เรามองเห็น ความจำเป็นต้องได้รับการช่วยเหลืออย่างสมบูรณ์นะครับ แล้วก็อีกความเห็นหนึ่งที่ได้รับมานะครับก็คือว่า หลายๆท่านนะครับคิดว่า จริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นต้อง ให้บริการเฉพาะสำหรับคนที่มีบัตรเท่านั้นใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ไม่มีบัตรนะครับจริงๆเขาก็มีความจำเป็นที่จะต้องได้รับการช่วยเหลือเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเราอาจจะไม่จำเป็นต้อง ให้บริการทุกอย่างครับอาจจะให้บริการแค่1-2อย่างกับคนที่ไม่ได้รับบัตรนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง นะครับ
อืมค่ะก็เป็นเรื่องของการดูแลผู้พิการที่ตอนนี้เนี่ยเพ่งไปที่กลุ่มผู้พิการที่ตกหล่นว่าเขาควรจะได้รับการช่วยเหลือหรือว่าเขาควรจะมีบริการอะไรนะคะเท่าที่ฟังความคิดเห็นมาเนี่ยทางกลุ่มผู้พิการเขาสะท้อนปัญหายังไงว่ายังมีปัญหาอะไรที่อยากจะให้รัฐเร่งช่วยเหลือหรือว่าอยากจะได้นโยบายแบบไหนนะคะ
ครับ จริงๆ คนพิการนะครับได้ให้ความเห็นมาในหลากหลายประเด็นเลยนะครับ ในเรื่องของประเด็นการประเมินความพิการนะครับ ก็ได้มีเสียงออกมาว่าในกระบวนการการประเมินนะครับควรมีการ เหมือนสอบถามความต้องการหรือความจำเป็นของคนพิการด้วยว่าเขาอยากได้บริการอะไรนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับก็มีคนพิการเนี่ย หลายท่านเลยนะครับเรียกร้องให้มีการเพิ่ม จำนวนเบี้ยคนพิการนะครับจาก800บาทเป็น 1,000 บาทนะครับ หรือว่าในประเด็นอื่นๆนะครับอย่างเช่นก็จะมีในเรื่องของบ้านพักนะครับก็ในผู้ป่วยออทิสติกหลายๆท่านนะครับก็ มีการ request เข้ามานะครับว่าอยากให้ในเรื่องของสถานที่ดูแล คนพิการทางออทิสติกนะครับน่าจะมีการจัดหาผู้ดูแลที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างนี้เป็นต้นครับ
ค่ะก็เป็นเสียงสะท้อนส่วนหนึ่งจากผู้พิการนะคะว่าอยากจะได้รับความช่วยเหลืออยากจะได้รับการดูแลอย่างไรบ้างนะคะทีนี้ถ้าเกิดดูความเป็นไปได้อย่างเช่นเรื่องของการช่วยเหลือเรื่องตัวเงินอย่างเบี้ยผู้พิการที่ตอนนี้เนี่ย800บาทมันไม่พอแน่ๆแหละแต่ว่าถ้าจะเพิ่มให้ครอบคลุมให้ดูแลได้จริงๆเนี่ยมันมีความเป็นไปได้แค่ไหนสำหรับ
ครับ
รัฐบาลที่จะหางบประมาณมาดูแลผู้พิการนะคะ
ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยครับ ในเรื่องของงบประมาณนะครับจริงๆงบประมาณของรัฐเนี่ยมันไม่ได้มีมันไม่ได้ fix ตายตัวอย่างนั้นใช่ไหมครับว่าคุณจะต้องให้คนพิการได้แค่เท่านี้ครับจริงๆแล้วเนี่ยการจัดสรรงบประมาณของรัฐนะครับมันขึ้นอยู่กับ แรงจูงใจของรัฐเป็นหลักนะครับแล้วก็ว่ารัฐเนี่ยมองเห็นความสำคัญของคนพิการมากน้อยขนาดไหนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้ารัฐมองว่าเรื่องเนี่ยครับเป็นเรื่องสำคัญและควรจะได้รับการช่วยเหลือนะครับรัฐก็น่าจะสามารถโยกงบประมาณในส่วนอื่นๆแล้วเข้ามาจัดสรรให้กับคนพิการได้ไม่ยากนะครับแล้วก็นอกจากนี้รัฐก็ยังมีช่องทางในการจัดหารายได้อื่นๆ ที่น่าจะทำได้ไม่ยากนะครับอย่างเช่นการขึ้นภาษีที่ดินอะไรอย่างนี้ครับ
อืมค่ะอันนี้ก็คือการช่วยเหลือเป็นเรื่องของตัวเงินอย่างเบี้ยผู้พิการที่จะมาดูแลผู้พิการนะคะถ้าเทียบกับต่างประเทศเนี่ยนโยบายในการดูแลผู้พิการการช่วยเหลือของไทยกับของต่างประเทศเนี่ยมีนโยบายอะไรที่น่าสนใจไหมคะที่ต่างประเทศเขาทำแล้วแล้วน่าสนใจสำหรับบ้านเรานะคะ
ครับ ในเรื่องของบริการนะครับผมอาจจะขอพูดถึงในเรื่องของการศึกษาละกันนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของการศึกษานะครับในต่างประเทศนะครับมีการประเมินก่อนนะครับว่า เด็ก เด็กพิการนะครับเขาควรจะได้รับ การช่วยเหลืออย่างไรบ้างนะครับเป็นการประเมินที่เรียกว่า Customize ระดับบุคคลเลยนะครับ
อืม
ก็จะเป็น Tailor Made สำหรับระดับบุคคลนะครับซึ่งการที่เราทำบริการแบบ Tailor Made นะครับก็จะทำให้ เราสามารถจัดสรรความช่วยเหลือได้ตรงกับความต้องการของเด็กได้มากขึ้นนะครับซึ่งก็จะส่งผลให้เขาเนี่ยสามารถอยู่ในระบบการศึกษาได้ดีมากขึ้นนะครับ ครับ
ค่ะก็เรียกได้ว่าต้องดูปัญหาเฉพาะบุคคลไปเลยว่าแต่ละคนนี้มีความพิการยังไงมีความต้องการอย่างไรบ้างเราก็ออกแบบการช่วยเหลือลงไปแบบนั้นเลยสำหรับแต่ละบุคคล
ใช่ครับ
อืมค่ะเรื่องอื่นๆนี่มีข้อเสนออะไรอีกบ้างไหมคะสำหรับที่จะเป็นแนวทางในการดูแลสวัสดิการของผู้พิการนะคะ
ครับ อันนี้ผมอาจจะขอย้อนพูดไปเรื่องของการประเมินความพิการหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นคีย์สำคัญเลยในการเข้าถึงบริการนะครับ
อืม อ่า
โดยทางทีมนะครับมีข้อเสนอ ในการปรับปรุงระบบการประเมินความพิการแล้วนะครับโดยในปัจจุบันนะครับการที่คนพิการเนี่ยเขาจะได้รับสิทธิประโยชน์ใดๆนะครับเขาจะต้องผ่านการประเมินก่อน ใช่ไหมครับว่าเขาจะได้รับบัตรคนพิการหรือไม่ ซึ่งตรงนี้มันอิงกับข้อมูลความบกพร่องทางร่างกายเป็นหลักนะครับจากนั้นเนี่ยหลังจากที่เขาได้บัตรเนี่ยเขาจะต้องยื่นขอรับสิทธิ์แต่ละสิทธิ์เอง นะครับ แล้ว พอเมื่อเขายื่นขอรับสิทธิ์นะครับเขาจะถูกประเมินอีกทีหนึ่งว่าเขาควรจะได้รับสิทธิประโยชน์ที่เขาขอสมัครหรือไม่นะครับก็จะเห็นว่าในระบบเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะได้รับสิทธิ์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับข้อมูลทางการแพทย์เป็นหลักเลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมจะเสนอเนี่ยก็คือว่าการประเมินนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องใช้ความจำเป็นที่จะต้องได้รับการช่วยเหลือของคนพิการหรือว่าเรียกว่า
ค่ะ
need นะครับเป็นจุดตั้งต้นเลยนะครับ
อืม
ก็คือว่าเราควรจะประเมินตั้งแต่แรกนะครับว่าผู้ที่มาขอรับการประเมินแต่ละคนนะครับควรจะได้รับการช่วยเหลือได้รับสิทธิประโยชน์อะไรบ้างนะครับ หรือที่เรียกว่า need assessment นะครับซึ่งรัฐก็จะจัดชุดบริการ ไปสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับไปตามผลการประเมินความจำเป็นข้างต้นนะครับ แล้วจากนั้นนะครับค่อยจัดสรรบัตรคนพิการอีกทีหนึ่งนะครับจริงๆแล้วเนี่ยครับตัวบัตรคนพิการเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความจำเป็นขนาดนั้นนะครับ อย่างในประเทศอังกฤษนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ไม่มีการลงทะเบียนคนพิการนะครับแต่ว่าเขาก็จะมีแค่การประเมินว่าคนพิการแต่ละคนเนี่ยควรจะได้รับบริการอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
ครับจริงๆการไม่มีบัตรคนพิการเนี่ยก็เป็นจริงๆแล้วก็เป็นข้อดีเหมือนกันครับเพราะว่าเป็นการลดปัญหาการตีตรา สำหรับข้อเสนออื่นๆนะครับก็อาจจะมีในเรื่องของบริการนะครับอย่างเช่นในเรื่องของเบี้ยนะครับนอกจาก ที่เราจะปรับเพิ่มให้เป็น 1,000 แล้วนะครับตัวเบี้ยเนี่ยจริงๆแล้วน่าจะต้องสอดคล้องกับความจำเป็นของผู้พิการแต่ละคนด้วยใช่ไหมครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้พิการแต่ละคนเนี่ยก็มีความพิการไม่เท่ากันนะครับมีความจำเป็นที่ไม่เท่ากันบางคนพิการมากบางคนพิการน้อยครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยครับตัวเบี้ยพิการเนี่ยอาจจะมีหลายระดับได้นะครับหรือว่าเป็นระบบที่เราเรียกว่าเป็น tier system ครับ อย่างคนที่พิการมากๆนะครับหรือมีความจำเป็นมากๆเนี่ยเขาก็อาจจะได้เบี้ยพิการสูงถึงระดับหลายพันได้นะครับเพื่อที่เขาจะสามารถใช้ชีวิตในสังคมได้จริงๆนะครับ
อืม ค่ะ
ครับผมน่าจะมีประมาณนี้ครับ
อืมค่ะก็เรียกได้ว่าการดูแลเนี่ยจริงๆมีหลายมิติเลยนะคะตั้งแต่เรื่องของบัตรผู้พิการที่ตอนนี้เนี่ยมีหลายๆคนที่มีความพิการแต่ว่าไม่สามารถเข้าสู่ระบบเพราะว่าเข้าไม่ถึงบัตรผู้พิการหรือว่าเลือกที่จะไม่ไปสมัครเป็นผู้พิการก็เลยไม่ได้รับบัตรจากนั้นก็เลยไม่ได้รับสิทธิที่รัฐเนี่ยพึงจะมีให้กับผู้พิการเราก็ยังมีอีกปัจจัยหลายเรื่องเลยนะคะที่ทำให้ผู้พิการเนี่ยยังตกหล่นจากระบบรวมไปถึงเรื่องของปัญหาต่างๆการดูแลผู้พิการต่างๆที่ทางทีมนักวิจัยนี่ก็ได้มีการศึกษาแล้วก็เสนอแนะเรื่องของสวัสดิการผู้พิการที่ควรจะครอบคลุมแล้วก็หลังจากนี้ไปเนี่ยคงจะได้มีการขยายผลเรื่องนี้ต่อไปนะคะสำหรับงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของสวัสดิการผู้พิการเนี่ยค่ะจะมีการต่อยอดไปยังไงอีกบ้างไหมคะ
นอกจากในเรื่องของการประเมินความพิการนะครับก็จะมีงานวิจัยอีก2ชิ้นนะครับก็คือเป็นหนึ่งก็คือผมที่ผมเกริ่นไปแล้วนะครับก็คืองานวิจัยว่าเราควรจะปรับวิธีการจ่ายเบี้ยความพิการอย่างไรนะครับให้สอดคล้องกับความจำเป็นมากขึ้นนะครับแล้วก็มีงานวิจัยอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่เป็นการศึกษาในเรื่องว่าเราจะปรับปรุงในเรื่องการเข้าถึงบริการ
อืม
สำหรับคนพิการได้อย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะก็เป็นเรื่องที่ต่อยอดไปแล้วก็เป็นเรื่องที่มีผลกระทบเกี่ยวข้องกับผู้พิการโดยตรงเลยนะคะเดี๋ยวโอกาสหน้าคงจะได้มาคุยกันอีกนะคะสำหรับเรื่องของนโยบายที่จะดูแลผู้พิการนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เราคุยกันกับคุณภาคภูมิจตุพิธพรจันทร์นักวิจัยนโยบายด้านการพัฒนาอย่างทั่วถึงของ TDRI ค่ะสำหรับเรื่องของการแก้ปมประเมินตกหล่นคนพิการให้เข้าถึงบริการที่ควรได้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญเลยแล้วก็จริงๆแล้วในบ้านเราเนี่ยจำนวนผู้พิการไม่น้อยเลยนะคะถ้าเอารวมๆเนี่ยประมาณ4ล้านคนแล้วก็สิ่งที่จะดูแลผู้พิการเนี่ยยังมีความตกหล่นอยู่เพราะว่าเรื่องของการเข้าถึงบัตรผู้พิการยังเป็นประเด็นอยู่นโยบายบางเรื่องเนี่ยยังไม่สามารถดูแลแล้วก็ให้การช่วยเหลืออย่างครอบคลุมนะคะก็ถือว่าวันนี้เนี่ยทางนักวิจัยได้มาสะท้อนถึงสิ่งที่ทางทีมนักวิจัยได้ไปศึกษาแล้วก็มีข้อเสนอแนะออกมานะคะสำหรับนโยบายที่จะดูแลคนพิการที่หลังจากนี้เนี่ยคงจะได้มีการต่อยอดลงไปในรายละเอียดของงานวิจัยในอีกหลายๆส่วนด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับพินิจเศรษฐกิจการเมืองนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะแล้วเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ